I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
ไปกันตอนหน้า 64 นะครับ หนังสือ Smile 3 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .3 Lesson 2 นะครับ เป็นการขึ้นบทที่ 2 แล้วนะครับผมเรื่อง ตัวเลขที่เป็นจำนวนนับนะครับนะ Listen นะครับให้ฟัง point ให้ชี้นะครับ and และ repeat ให้อ่านตามนะครับผมก่อนที่จะฟังจะชี้และอ่านตามนะครับผมให้นักเรียน ดูตรงนี้หน่อยนะครับ คุณครูนำมาเขียนเพิ่มเติมให้อ่านว่า ordinal number นะครับ แปลว่าตัวเลขที่เอาไว้บอกลำดับนะครับ เช่นลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 ที่ 4 เป็นต้นไปหรือเป็นชั้นของ ตึกนะครับ ตึกชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 หรือเป็นวันที่นะครับ นี่เขาเรียกว่า ordinal number ส่วน cardinal number นะครับผมแปลว่าตัวเลขที่เอาไว้บอก จำนวนนะครับ เช่นไข่2ฟองนะครับ ก็เป็น 1 2 3 4 5 ธรรมดานะครับ เขาเรียกว่า cardinal number โอเคนะครับ นี่เสริมเพิ่มเติมให้นักเรียน ดังนั้นเรามาดู ordinal number กันนะครับ นั่นก็คือ 1 st นะครับ เวลานักเรียนเขียนวันที่บนกระดานในห้องเรียนนะครับ หรือคุณครูเขียนไว้ให้นะครับ 1 st ก็ย่อมาจาก first นะครับ ซึ่งแปลว่าลำดับที่ 1 หรือตึกชั้นที่ 1 หรือคุณสอบได้เป็นลำดับที่ 1 นะครับ 2อ่านว่า second นะครับฟังเสียงคลิปเสียงก่อนดีกว่า
Students' Book, Unit 5, Lesson 2.
สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 4 ท่านนะครับนะที่ชมไลฟ์สดอยู่
Exercise 1. Listen, point and repeat.
First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th, 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th.
โอเคนะครับ นักเรียนสังเกตนิดหนึ่งนะครับนะ 20 อันสุดท้ายเนี่ยนะครับ เวลาออกเสียงเป็น 20th นะครับ คล้ายๆกับ 28 นะครับนะ 28 นี่ 28 นะครับ แต่อันนี้ 20th 20th และเวลาเขียนนะครับ นักเรียนก็จำไว้เลยนะครับ ว่าเขียนแบบนี้นะครับนะ แล้ว 12 ก็เหมือนกันนะครับนะถ้า 12 12 ชิ้นนี่ TWELVE นะครับ แต่เวลาเป็นลำดับที่ 12 ชั้นที่ 12 นะครับนะ เขียนแบบนี้นะครับ ลูกต้องจำให้ดีนะ ที่คุณครูดอกจันนี่20 ตัวหนึ่งนะครับ ที่เขียนแปลกอยู่นะครับนะ ก็คือ 20 นะครับ เปลี่ยน y เป็น i นะครับ เติม eth 12 นะครับนะ twelve เปลี่ยน ve เป็น f นะครับ แล้วถึงจะเติม th นะครับ แล้วก็ nine นะครับนะ nine ตัด e ออกนะครับนะ nine ตัด e ออกแล้วก็เติม th นะครับนะ อย่างอื่นนะครับ five นะครับนะ five five เปลี่ยนเป็น fifth นะครับนะ เปลี่ยน v เอาเป็น v ve เป็น f นะครับ แล้วเติม th นะครับ เหมือนกันกับ 12 นะครับนะ เปลี่ยน ve เป็น f นะครับ แล้วก็ 2 นะครับ two นะครับนะ ต้องเปลี่ยนเป็น second นะครับ three นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น third นะครับนะ และเวลาย่อนะครับ 3 ตัวนี้จะย่อผิดเพื่อนนะครับนะ คือย่อ st ย่อ nd และก็ย่อ rd นะครับ นอกนั้นย่อ th หมดเลยนะครับผม นี่คือวิธีจำนะครับ ลูกๆค่อยๆจำ ถ้าคุณครูสอนไวไปก็หลังจากไลฟ์สดจบนะครับนะ หยุดคลิปฟังหลายๆรอบนะครับ แล้วลูกๆก็จะจำได้นะครับนะ Listen จงฟังนะครับ Read จงอ่าน and say นะครับ แล้วก็พูดนะครับ นักเรียนลองมาฟังก่อนครับผม
Student's Book, Unit 5, Lesson 2. Exercise 2. Listen, read, and say.
When's your birthday, Ben?
It's on the 2nd of August.
Ben นะครับ When is your birthday นะครับ birthday นะครับ แปลว่าวันเกิดนะครับนะ your ของคุณนะครับ birthday วันเกิด your ของคุณ is นะครับ แปลว่าคือนะครับนะตัวนี้ย่อมาจาก is เพราะ is ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนให้แปลอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเป็นอยู่คือ แปลว่าคือก็ได้นะครับ คือ when เมื่อไหร่ Ben ชื่อคนนะครับเบนวันเกิดของคุณคือเมื่อไหร่ อันนี้แปลตามคำศัพท์นะครับนะ แต่มาแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือเบนเมื่อไหร่ถึงวันเกิดของเธอ เห็นไหมครับ เบนก็เลยเราตอบว่า it is on the 2nd of August นะครับ ถ้าแปลทีละคำศัพท์นะครับ it แปลว่ามัน มันในที่นี้ก็คือ my birthday นะครับ วันเกิดของฉัน ตัวนี้ก็ย่อมาจาก is it นะครับ อีกนะครับนะ มันอยู่นะครับ แล้วก็วันเดือนต่างๆที่ตามวันที่ที่ตามมาด้วยเดือนนะครับ ขอให้ใช้ on อย่างเดียวนะครับนะ แต่ไม่ต้องไปแปลว่าบนนะครับนะ on ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องแปลนะครับ on ตัวนี้ มันคือนะครับ มันคือวันที่2 of แปลว่าของนะครับ ของเดือนสิงหาคม ดังนั้นแปลเข้าใจใหม่ก็คือตรงกับวันที่2สิงหาคมจบเลย โอเคไหมครับ นักเรียนลองพยายามใช้ดูนะครับนะแล้วลองหัดพูดนะครับ When is นะครับ Ben's birthday When is your birthday นะครับ เมื่อไหร่คือวันเกิดของคุณ ลองตอบดูนะครับ นักเรียนเกิดวันที่เท่าไหร่ เช่นเกิดวันที่1มกราก็ตอบว่า it is on the 1st of January เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้จบหน้า 64 นะครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.